สวัสดีท่านเจ้าของประเทศทุกท่านครับ ก็ขอบพระคุณทางทีมงานที่เปิดโอกาสให้ผมได้มาทักทายพี่น้อง วันนี้ สถานการณ์วันนี้นะครับจะพูดถึงสถานการณ์วันนี้แล้วก็ วันต่อไปเราจะทำอะไรไม่ใช่มานั่งปรบมือแล้วก็กลับบ้านเสียเวลาจริงๆพี่น้องครับ ไอ้รู้นี่รู้หมดแล้วว่าใครเหี้ยเพราะว่า ทางพี่ออสได้บอกหมดแล้วแต่ สถานการณ์วันนี้นะครับหลังจากเรามาเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องหลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมา แต่เรายังไม่ได้ประชาธิปไตยเพราะว่ามีเผด็จการซ่อนรูปอยู่อย่างที่เราทราบแล้วก็ยังแฝงตัวแฝงเร้นอยู่อย่างที่คุณจักรภพพูดนะครับว่าไอ้คนที่สันดานชาติชั่วใจดำเป็นเผด็จการเนี่ยวันเวลาผ่านไปยุคสมัยผ่านไปมี iPad iPhone มีเทคโนโลยีมีรถไฟฟ้าไอ้คนสันดานชาติชั่วมันไม่เคยละทิ้งสันดานมันอย่างแน่นอนพี่น้องครับ ฉะนั้น การเรียกร้องที่ผ่านมาจึงไม่ประสบความสำเร็จมันจึงฆ่าเรารุ่นแล้วรุ่นเล่าฉะนั้นพอเรียกร้องก็มาคร่ำครวญวันนี้มีเวทีต่างๆเกิดขึ้นมากมายเรามาคร่ำครวญว่าไอ้นี่ชั่วไอ้นี่เลวไอ้ตุลาการวิบัติไอ้ตุลาการไอ้ตลก4ตัว7ตัว9ตัวระยำที่สุดที่ทำเกินหน้าที่ตัวเอง คร่ำครวญ มาด่าพิสิทธิ์มาด่าไอ้ลิมมาด่าไอ้ สี่เสาอยู่ทางนี้สิอยู่สี่เสาแม่ชี้ผิดนะครับขอประทานโทษผิดคิวนิดหนึ่งนะครับฉะนั้นวันนี้มาคร่ำครวญนะครับคร่ำครวญเสร็จแล้วฉะนั้นวันนี้อยากให้พี่น้องที่มานั่งฟังตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านมีเข็มมุ่งมีใจมุ่งที่จะช่วงชิงเอาอำนาจของประชาชนกลับมาให้แผ่นดินนี้ นี่คือประเด็นที่หนึ่ง จะช่วงชิงอย่างไร จะช่วงชิงอย่างไร จะมาเอาตีนตบนั่งรอให้มันเอา sniper มายิงอีกเอาไหมครับ ไม่เอา มันไม่ซ้ำรอยอีกแล้ว กูจะไม่เป็นเบี้ยให้มึงไล่ยิงอีกแล้ว จะทำอย่างไร วันนี้รอนะครับผมนึกว่าจะแจ็คพอตแตกเมื่อวันที่1หรือวันที่2มิถุนายนที่ผ่านมาที่มีการทำชั่วระยำดิบถอยเถื่อนในสภาโดยลิ้วล้อหมาตัวหนึ่งที่เขาขุนไว้ดีแล้วเล่นเกมในสภา แล้วก็มีหมาขี้เลื้อนข้างถนนที่มาเล่นนอกสภา แล้วก็มีสื่อระยำระยำนักวิชาการชาติชั่วที่ได้เศษเนื้อจากเผด็จการที่จะทำรัฐประหาร โดยไปประชุมกันที่ตำหนักสิ อะไรนะ มาแล้วก็มีการสั่งการผมเองนะครับมีคนที่รู้จักอยู่ในกองทัพวันนั้นมีทหารหน่วยของกองทัพอากาศมาซุ่มๆอยู่แล้วก็ประกอบกับที่ไอ้ลิมแล้วก็เวทีพันธมิตรมันบอกว่าสู้ จนตัวตายสู้จนได้ชัยชนะไม่ชนะไม่ถอยไม่ชนะไม่ถอยเพราะว่าเรามีทหารจุดจุดจุดเฮียอยู่ ฉะนั้นผมนึกว่าจะแจ็คพอตพี่น้องครับวันนี้มีการพยายามที่จะทำรัฐประหารมีความพยายามที่จะตัดสินคุณเก่งการุณจะตัดสิน การยับยั้ง การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 วันนี้มีความพยายามอยู่ฉะนั้นถ้าทำรัฐประหารด้วยตุลาการถ้าไม่ทำทหารด้วยทหารหรือมึงจะขนปืนออกมาพี่น้องครับถ้ามันทำปั๊บประกาศคณะปฏิวัติเสร็จโดยมี จุดจุดจุด ฉะนั้น วันนั้นเราจะต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ไม่มีกฎหมายอีกแล้วมึงฉีกกฎหมายกูก็จะไม่ยอมรับกฎหมายของมึงกติกาชาติชั่วของมึงฉะนั้นเป็นไทยเป็นไทย ยกระดับขึ้นฉะนั้นนะครับ เรียกร้องคร่ำครวญต่อไปก็จะต้องช่วงชิงเอาอำนาจของประชาชนกลับมาทำได้ไหม โดย ใครอยู่ใกล้อำมาตย์ใครอยู่ใกล้ครอบครัวของมันอย่างเช่นที่สมุทรปราการที่อุดมสุขที่สุขุมวิทก็มีบ้านไอ้หมาเฮียหมาอยู่ไง จับมัน หรือจะจับหัวหน้ามันดีพี่น้อง วันนี้มันเหมือนหมาบ้านะเคยเห็นหมาบ้าไหมครับมันเดินล่อนสายไปสายมาอยากได้อำนาจอยากได้อำนาจให้คนมาเห่าเรื่องพลังงานให้คนมาเห่าเรื่องอู่ตะเภาให้คนมาเห่าเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนมึงแหละนั่งทับผลประโยชน์ของชาติอยู่ปตท.ปตท.ในอ่าวไทย มึงจะไปทำไม ของคนไทยทั้งชาติไปขายพ่อมึงเหรอ วันนี้ นิดหนึ่งนะครับขออนุญาตนานๆทีฉะนั้นวันนี้ยกระดับครับพี่น้องเราจะต้องสู้กับโจรหนังไทยก็บอกว่าจะสู้กับโจรต้องชนะต้องจับหัวหน้าโจรมามัดหรือโยนถ่วงน้ำแถวแถวแม่น้ำเจ้าพระยา ทำเลย ไม่ต้องใส่ยูนิฟอร์มทำโดยประชาชนลุกขึ้นสู้โดยประชาชนทำทุกวิธีทางที่จะชนะไม่ต้องงอมืองอเท้ารอใคร วันนี้ครบรอบ 80 ปีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเราไม่ได้มางานเชงเบ้งนั่งหัวเราะปรบมือแล้วก็กลับบ้านไม่ใช่งานทำบุญกระดูกไม่เอาอีกแล้วงานเรียกร้องงานมาเรียกร้องให้ประชาชนไม่เอาอีกแล้ว ไม่เอาอีกแล้วจะต้องไม่มีคนรุ่นต่อไปที่มาเรียกร้องเหมือนเราเมื่อผมเคยอยู่ตรงนี้นะพฤษภาธมิฬเนี่ยผมอยู่ตรงนี้มาช่วยเขาจับหมานะกระโดดทับหมาอยู่ตรงเนี้ย ฉะนั้นวันนี้นะครับพี่น้องครับอยากฝากพี่น้องว่าเราไม่มาเรียกร้องไม่มาคร่ำครวญเราจะต้องมาช่วงชิงเอาอำนาจของเรากลับคืนมาวันนี้อยากจะบอกนะครับว่าอย่ามาเพียงแค่ มาลำลึกถึงงานบุญกระดูกพี่น้องของเราเราจะต้องมาช่วงชิงเอาบ้านเอาเมืองเอาประชาธิปไตยเอาวันชาติของเรากลับคืนมาขอบคุณครับ
เป็นอีกหนึ่งนะคะที่ควบคุมไม่อยู่ค่ะ
ตอนนี้ท่านสุนันท์มาทีแล้วนะครับขอเสียงตบมือต้อนรับนะครับ
แต่ยังนะคะยังไม่ได้เชิญขึ้นนะคะให้อยู่ข้างหลังก่อนเชิญอาจารย์
ยังไม่ให้ขึ้นครับ พี่มิโกะ
เอามิโกะเหรอคะ
ปราศัยต่อเลยครับ
แดงปลอมเบื่ออำมาตย์ชิบหายเลย แดงปลอมอยากสร้างอำมาตย์ใหม่ไหมคะ อยากมีอำมาตย์ตัวใหม่ไหมคะ อำมาตย์นอกรีดอะนอกรีดประชาธิปไตยนะคะเราเบื่อมานานแล้วนะพวกอำมาตย์ที่ว่าอภิสิทธิ์ชนเหลือหลายตรวจสอบไม่ได้ ตรวจสอบได้ไหมคะ อมเขาทั้งลูกคืนที่บ้านให้กับสาธารณะแต่ผลสุดท้ายเอาผิดไม่ได้เลย นะคะเบื่อโคตรเบื่อเลยนะคะ เราต้องขอขอบคุณนะคะพันเอกผลพญาพหลนะคะที่ท่านทำให้เรามีประชาธิปไตยนะคะแต่วันหนึ่งไอ้สฤษดิ์นะคะไอ้สฤษดิ์จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มันมายกเลิกวันชาตินะคะขอให้พี่น้องบอกต่อๆกันกับรุ่นหลานต่อไปนะคะว่า 24 มิถุนายน 2475 คือวันชาติ นะคะวันชาติไทย ใครบิดเบือนไม่ต้องไปสนใจ ประชาธิปไตย ในประเทศเรานี่กล่าวถึงวันชาตินี่น้อยมากนะคะไม่ค่อยมีใครพูดถึงวันชาติเลยมันก็เลยมองรู้สึกว่าความรักชาติมันหายไปมันแผ่วไปเพราะมีอำนาจนอกระบบมันมาครอบงำนะคะอำนาจนอกระบบที่แบบว่าฉกฉวยช่วงชิงกดหัวประชาชน มีโครงการอะไรที่ตรวจสอบไม่ได้อำนาจนอกระบบ ไปแล้วก็ตรวจสอบไม่ได้สักงานหนึ่ง นะคะ ทรัพยากรเชฟรอน ประเทศไทยเราเคยได้ยินคำว่าโชติช่วงชัชวาลไหมคะ ปีไหนคะโชติช่วงชัชวาลปีไหน ทำไมวันนี้มันเงียบหายไปว่าโชติช่วงชัชวาลเนี่ย ที่หายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติเป็นน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ เชื่อว่าเราเป็นประเทศที่33นะคะที่ส่งออกนะคะบรูไนนี่ยังอยู่อันดับที่40กว่า ฟังแล้วสะอึกมากเลยนะคะที่ทำไมประเทศเราส่งน้ำมันออกไปหรือนี่ ทำไมโดนปิดหูปิดตานะคะแม้แต่การ หุ้นที่ครองในตลาดเนี่ยนะคะกระจัดกระจายเนี่ยโอ้โหหากินแบบเงียบๆนะคะมีเยอะแยะมากมายที่เราพอจะไปศึกษาค้นคว้าขอให้พี่น้องนะคะคุณพ่อคุณแม่ ทั้งหลาย คุณไม่ได้เล่นเน็ตก็ให้ลูกนะคะลูกหาข้อมูลให้แม่หน่อย แม่อยากรู้เรื่องเชฟรอนแม่อยากรู้เรื่องปตท.นะคะแม่อยากรู้ว่าใครเป็นกบฏบวรเดชนะคะที่ช่วงชิงอำนาจกลับคืนไป ท่านพหลเนี่ยสร้างประชาธิปไตยวันชาติให้กับเราแต่มีกบฏบวรเดชมายึดกลับไป นะคะวันนี้ประชาธิปไตยมันเลยขาดวิ่นมันไม่ได้ 100% ค่ะพี่น้องเพราะอำนาจมันไม่ได้มาจากประชาชนทุกครั้งเนี่ยนะคะอำนาจเนี่ยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยไอ้อะไรก็ต้องโดนช่วงชิงมีการรัฐประหารที่ตลกที่สุดในโลกเลยนะคะและเรื่องนึงก็อีกเรื่องของการเลือกตั้ง การเลือกตั้งที่ ไปดูนักข่าว ที่รางน้ำใครจำได้ คุณนิกเนี่ยนะคะเป็นผู้สื่อข่าวประเทศเยอรมันที่มาทำข่าวในประเทศไทยถ้าใครดูเอเชียหรือ Voice TV จะเห็นบ่อยมากคุณนิกนี่นะคะพูดอยู่ค่ะ ว่าเขาก็ไปเวทีพันธมิตรเหมือนกันนะ แต่พันธมิตรมันพูดถึงว่า มันจะเอากฎเอานายกที่มาจากมาตรา7 ม.7 อ่ะเอาไหมคะไอ้ประเภทแบบลากตั้งเข้ามานะคะกฎหมายข้อนี้เนี่ยน่าจะลบออกไปนะคะทุกอย่างมันต้องมาจากประชาชนมาจากเสียงของประชาชนแล้วมีอีกข้อหนึ่งที่พันธมิตรเสนอว่า70 30 70ลากตั้งที่เห็นตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระกปช.คตส.กกต.และก็ศาลรัฐธรรมนูญที่มันไม่ได้มาจากไม่ได้ยึดโยง รับวันว่า วงจรอุบาท นะคะแทรกซึมโย นะคะวันนี้มันอาจจะเด็ดใครปลดขั้นปลดคนยิ่งไอ้คุณการุณไปหนึ่งคนแล้วต่อไปคุณอาจจะเป็นคน สองมาตรฐานมันยังไม่หมดสิ้นนะคะแม้แต่ว่าเราได้พรรคเพื่อไทยมาแต่ความว่ามาตรฐานมาไอ้สองมาตรฐานยังไม่หมดเลยนะคะแล้วในเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้องนะคะ ขอให้พี่น้องพึงเถิด ราษฎรทั้งหลาย แผ่นดินนี้เป็นของราษฎร นะคะ ขอให้จำใส่กระใจใจแล้วว่าแผ่นดินนี้เป็นของราษฎร ใครอย่ามาไล่กูนะ กูเสียภาษีนะเว้ย นะคะจะชี้แจงเรื่องภาษีให้พี่น้องเห็นจิ๊กซอว์ของการเสียภาษี100 บาทคือ 7% ที่เราต้องเสียเพื่อพัฒนาเป็นทางอ้อมแต่อ้อมเยอะมากอ้อมด้วยว่าเงินก้อนใหญ่ๆ นะคะ 1,000 บาท70 บาท ถ้า 1,000 บาท 10,000 คน 700,000 บาท นะคะแล้วคิดดูว่าถ้าเป็น 100,000 คนจะเป็นเท่าไหร่ เป็นราย ได้ แล้วถามว่ามีพ่อคนไหนออกคนเดียว นี่นะคะเรียกร้องคือประชาชนแผ่นดินนี้ของประชาชนวันนี้อยากได้รถไฟฟ้าเอาเงินภาษีประชาชนไปนะคะอยากได้ตึกนั่นตึกนี้คืออยากอะไรที่ซื้อของบ้างซื้อของประชาชนนะอยากได้ นะคะขอหน่อย ตึกประชาชน ถนนประชาชน นะคะรถไฟฟ้าของประชาชนโอ้ยอย่าผูกขาดแค่ชื่อ <laughs> นะคะคิดเอาเองนะคะในเมื่อภาษีของเราขอพี่น้องนะคะขอทุกท่านทุกคนขอให้หยิ่งในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันนี่ก็พูดเสมอว่า อย่าให้ใครมาดูถูกเรา อีกเรื่องหนึ่งเราอยากให้ประเทศเราเนี่ยมีศาลอาญาไปทำสัญญาทำสัตยาบัน น้อยมันเป็นเกราะคุ้มกันว่าจะไม่ตี นะคะมันไม่ได้มายิงกูตายแล้วมึงเอาผิดพวกมึงไม่ได้สักทีเลย กล้าไหมเพื่อไทยกล้าหรือเปล่า นะคะทำสัตยาบันกรุงโรมกล้าไหม กล้าทำเลยถ้าคุณกล้านะเราจะให้ใจคุณไปเลย ขอพี่น้องหญิงในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ